สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมเอาเรือมาลงนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ว่าจะได้กี่แต้ม คลิปนี้มีแจกรางวัลด้วยนะ ผมโพสต์ Facebook ไปแล้วนะ ลุย ลุยกันเลย อุ้ย โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว เอาไอโด แว้นนะครับ นี่ ไอโดยังโดนนะครับคิดดู โอเค ยังแรงครับยังแรง โอเค ก็เป็นชะโด นะครับ นี่ กับเต่าHubนะครับไอโดแว้นนะครับตัวนี้ <laughs> แต้มแรกของวันนี้นะครับโอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมเต่าHubนะครับก็เป็นชะโดแว้นนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยมันไว้ครับตัวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับเดี๋ยวปล่อยมัน โอเคเต่าHubไปครับลุยกันต่อแต้มแรกนะครับวันนี้ โดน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 จนได้ โดนจนได้นะครับ ปลาช่อนไซส์สวยเลย โอ้โห นี่ ก็ นี่ครับปลาช่อนนะครับไซส์โลเลยตัวนี้เกือบไม่ถึงโลครับตัวนี้ กัดนี่ครับเต่าHub สีแดงนะครับตัวนี้ โอเคครับผมฝากของเงาด้วยครับดูปลาช่อนอ้วนปักเลย โอเคครับผมก็เป็นแต้มที่2ของวันนี้นะครับ โอเคเต่าHub ครับผม ก็วันนี้เอาเรือมาลงครับก็สภาพหมายก็ตามนี้นะครับ ตีตามที่มันมีกอสวะอยู่ริมๆนะครับเนี่ยโอเค เต่าHub สีแดงปลาช่อนไซส์เริ่มเลย โอเคสุดยอดมากครับผมตาครับลุยกันต่อ โดน สะกิดโดนเบ็ดพอดีเลย <laughs> เป็นปลาช่อนนะครับ อ้าว นี่กับเต่าHub เต่าHub นะครับสีแดงนะครับเป็นแต้มที่3แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปลาช่อนป๊อกนะครับตัวนี้ก็คือเข้ามาโฉบเบ็ดเมื่อกี้นะครับเข้ามาโฉบเหยื่อก็ติดเบ็ดเลยนะครับโดนพอดีเลย โอเคครับ เต่าHub ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับผมไปครับลุยกันต่อแต้มที่3แล้วนะครับวันนี้ ก็ปลาที่ได้วันนี้นะครับมีปลาช่อน2ตัวนะครับแล้วก็ไอโดแวนตัวหนึ่งผมปล่อยไปแล้วนะไอโดแวนเดี๋ยวผมจะเอาปลาช่อนเนี่ยให้ป้าแกนะครับ ป้าครับ ป้าครับ เอาปลาไหม เอาปลาไหมครับ ผมจะกลับแล้ว ฮะ เอา มันมีตัวใหญ่อยู่ตัวนึงครับเอาไหม รอป้าแกแป๊บนึง เอาอะไรมาใส่ด้วยเปล่าถุง มันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งไงแล้วก็ตัวเล็กตัวหนึ่ง ไม่ขายไม่ขายครับเอาไปกินเลย ก็เดี๋ยวให้แกไปนะครับ ผมจะกลับแล้วไม่ไหวครับแดด ร้อนมาก เดี๋ยวแป๊บนึง พอดีผมจะกลับบ้านแล้วไง
ได้หลายตัวไง
ได้อยู่แค่ ตัวใหญ่ๆเนี่ยแหละครับตัวหนึ่ง
ไม่เอาไว้กิน
ที่บ้านผมยังมีอยู่เลย เห็นพี่บอกว่าป้าจะอยากได้ตัวหนึ่ง โอ้ยไม่งั้นผมปล่อยไปแล้ว
อ๋อ เย้าไงเย้าเขาบอกไง แล้วมาจากไหนอ่ะ
ผมมาจากไอ้เนี่ยครับพนมเนี่ย
อ๋อ มันบอกเนี่ยไม่ใช่คนบ้านเราหรอก เขามาเรือแบบเนี้ย อ๋อเรือมา
ปกติผมขี่มอไซค์ครับ
อ๋อ
แต่พอดีว่า คลองมันลอกไงผมก็เลยเอาเรือมา
อืม
ปกติผมขี่มอไซค์
โหไว้กินมั่งเอาแค่ตัว
โอ้ยที่บ้านผมมี มันมีอยู่แค่2ตัวเนี่ยแหละครับ
ไม่ได้แค่สองตัวให้ปลาหมดเลย
ไม่เป็นไรครับผมจะกลับแล้วแดดร้อนไม่ไหว
เนาะแดดนี้ ดูด้วยนะมาอยู่ ไม้เขาขอซะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมกิน
ขอ
โอเคครับแป๊บนึง
<laughs> หลานมันขำ
ครับ พอได้ แกงอยู่นะ
โอ้ยหลานตัวใหญ่ลูกไม่เอาไว้ข้างอ่ะ
ผมได้2ตัวที่บ้านผมยังมีอยู่เลยครับไม่เป็นไร
ขอให้ตกได้เยอะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
<laughs> แล้วไปขึ้นที่ไหนอ่ะ
ไอ้ตรงบ้านลุงอะไรนะอยู่ตรงโน้นนะครับ โอเค
ขอบใจนะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ไปแล้วครับผม
ดูสิแกบอกกระเย้าหยานขำอยู่นั่น
<laughs> โอเค
ตกไปรู้จักตกแกงเย้า
กลับ <laughs> โอ้ย กลับบ้านได้ โอ้โห ก็ได้นะครับ
ก็ วันนี้ ก็ได้ปลาทั้งหมดนะครับ3ตัวไอโดแวนตัวหนึ่งผมปล่อยไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ปลาช่อนเนี่ย2ตัวตัวใหญ่ตัวนึงตัวเล็กตัวหนึ่ง ผมก็ให้ป้าแกไปแล้วนะครับ ก็พอดีขับเรือผ่านมาที่แรกเนี่ย ป้าแกบอกว่าอยาก ปลาแกงสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย คือพอดีได้ผมก็จะกลับบ้านแล้วก็เลยเอาให้แกไปเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็3แต้ม ก็ใครทายถูกนะครับก็เตรียมรับเหยื่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับโอเคไปแล้วครับกลับบ้านก่อนร้อนไม่ไหวครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม